ฮะนี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ดินแดนไดโนเสาร์ อย่าเข้าไป พี่ภูมิอย่าไป
โอ้ยเหนื่อย
แย่แล้วนี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
นี่มันดินแดนไดโนเสาร์ชัดๆ ดูรอบๆตัวเราสิจะทำไงกลับบ้านเนี่ย
สวัสดี พวกเจ้ากำลังนั่งบนหลังข้าอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เราจะหนีไปที่ไหนเนี่ยมีแต่ไดโนเสาร์ ตัวเจ้าตัวนี้มันน่ากลัวจังเลย
ใช่ ดูสิเจ้าตัวนี้มีไข่ด้วย
จริงด้วยจริงด้วยไข่ของมันใบใหญ่มาก ใหญ่จังเลย มีลูกเล็กๆน่ารักที่สุด พี่ภูมิหนูลองจับหางมันได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันกัดเอา
เจ้าตัวนี้มันน่ากลัวเรารีบหนีดีกว่า แดนไดโนเสาร์มีน้ำมะม่วงด้วยดูสิ
ดูสิเจ้าตัวนี้ไงล่ะที่เราเห็นในหนังบ่อย
ดูนั่นสิเจ้าไดโนเสาร์กำลังคลอด โอ้ตัวใหญ่มาก
อุ๊ย ไข่ใบนี้ไม่มีตัวมันอยู่แล้วหายไปไหนเนี่ย หรือว่า มันจะออกไป อยู่ข้างหลังหนูไง ไข่ใบนี้ยังไม่คลอดเลยอ่ะ อุ้ยมีรอยร้าวด้วยมันเกือบจะคลอดแล้วอุ้ยฟังเสียงมันสิ โอ้ น่ากลัวจริงๆเลย เจ้าตัวนี้น่ารักจัง กัดไหมเนี่ย ท่าทางมันคงไม่กัดเราหรอกนะ จับมือกันหน่อยนะ เฮ้ย <laughs> ฉันไปละฉันกลัว โอ้โหยเจ้าตัวนี้มันมีก้นด้วยอ่ะ โอ้โห ตัวมันใหญ่มากๆเลย โห โอ้ น่ากลัวจริงๆ
สัตว์จะกินเราช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ว้าย ช่วยด้ว
ช่วยด้วย
ย
ไดโนเสาร์กำลังจะกินแล้ว
ช่วยด้วย
เอ้ย
ไม่
ไม่